ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการ เขียนแบบนะครับด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับของหน้าจอเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ตัวใบงานของเราวันนี้นะครับมาสเก็ต แบบงานแบบนี้กันนะครับขั้นแรกเราก็เริ่มเลยนะครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ New นะครับเลือกไปที่ Part แล้วก็โอเคนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เมื่อเข้ามาใน ตัว หน้าต่างของตัว เขียน Part นะครับ ทุกครั้งนะครับเราก็มาดูหน่วยนะครับหน่วยของตัว ใบงานและก็หน่วยของตัวโปรแกรมเขียนแบบของเรานะครับของ SolidWorks ว่าหน่วยตรงกันหรือเปล่านะครับเป็นมิลลิเมตรหรือเป็นนิ้ว นะครับตอนนี้หน่วยของเราก็เป็น มิลลิเมตรนะครับเราก็เลือก plane ก่อนนะครับขั้นแรกเราก็เลือก plane นะครับตอนนี้เรายังไม่เขียนเป็นชิ้นงานนะครับเราสเก็ตชิ้นงานนะครับก่อนนะครับ ฝึกสเก็ตก่อนจากนั้นเราเลือก plane ไหนก็ได้นะฮะเพราะเราอยากเขียนแค่ร่างสเก็ตให้เป็นก่อนเฉยๆนะครับ เราก็เลือกไปที่ Top Plane บ้างก็ได้นะครับคลิก Top Plane นะครับเลือกไปที่ เมนู Sketch นะครับ แล้วคลิกไปที่ Create Sketch นะครับ นะครับ พอได้แล้วนะครับทีนี้นะครับ ก็มาดูใบงานของเรานะครับใบงานของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น มีวงกลมตรงกลางนะครับมีวงกลมเจาะรูทั้งหมด4รู นะครับอยู่ทาง ด้าน บนและล่างนะครับแล้วก็มี ส่วนโค้งประกบอยู่ นะครับทีนี้เราก็ มามองแบบกันก่อนมาอ่านว่าเราจะเขียนยังไงให้มันง่ายสุด นะครับตอนนี้ผมก็จะเขียน ให้ง่ายสุดก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ของ วงกลม วงเล็ก4วงนี้ นะครับ ฉะนั้นเราก็มาเริ่มเลยนะครับ ก็คลิกไปเลือกที่ตัว rectangle นะครับคือสี่เหลี่ยมนะครับเขียนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกไป1ครั้งนะครับพอคลิก1ครั้งนะครับ ตัว rectangle นี้นะครับก็จะมี แบบให้เลือก นะครับแบบให้เลือกมีอยู่5แบบ5วิธีการคลิก นะครับแบบแรกก็คือคลิกที่มุม นะครับคลิกมุมหนึ่งแล้วออกไปอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้คือเลือกแบบแรกอยู่นะครับผมคลิกไปที่มุม ครับแล้วก็กาขยับ นะครับขยับ ให้เกิดเป็น รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม นะครับได้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ เราทำอีกวิธีหนึ่งนะครับตัวที่2นะครับก็คือ Center นะครับ Rectangle นะครับ คลิกเลือกนะครับลองสร้างสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งนะครับดูความแตกต่างนะครับ คลิกเลือก นะครับตัวนี้นะครับมันจะคลิกที่จุดศูนย์กลางนะครับของสี่เหลี่ยม และขยับเมาส์ออกมานะครับแล้วคลิกวาง นะครับก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งสองอัน ก็ได้รูปออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการคลิกที่แตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับทีนี้เราก็มาสร้าง นะครับคลิกครอบทั้งหมดนะครับผมคลิกครอบทั้งหมดนะครับแล้วก็ delete นะครับปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะออกไปนะครับ ทีนี้เราก็เอาใหม่นะครับสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับจากตัว Center นะครับ Rectangle นะครับคลิกเลือกสี่เหลี่ยม Center นะครับ คลิกวางจากจุด นะครับศูนย์กลางนะครับของเพจ นะครับขยับกลางให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา1รูป คลิกวาง นะครับทีนี้เราได้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วเราก็มาดูนะครับขนาดของรูปสี่เหลี่ยมของเรา เส้นผ่าศูนย์กลางนี่นะฮะก็เป็น100นะครับเราก็ใช้ Smart Dimension นะครับ คลิก Smart Dimension คลิกเลือกที่เส้นนะครับใส่ขนาดนะครับ100มิลลิเมตรนะครับแนวนอนและแนวตั้งด้วยนะครับ ก็จะได้100ขึ้นมานะครับฝั่งละ100มิลลิเมตรนะครับทีนี้นะครับเราก็ เอา Smart Dimension ออกนะครับคลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ Smart Dimension ก็จะหายไปนะครับคำสั่งของ Smart Dimension ก็จะไม่ถูกใช้งานหรือกดปุ่ม ESC ออกนะครับ ตัว Smart Dimension ก็จะหายไป ไม่ใช่แค่ Smart Dimension ทุกคำสั่งนะครับกด ESC ก็คือการยกเลิกคำสั่งนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้เส้นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็เปลี่ยนเส้นสี่เหลี่ยมพวกนี้ให้เป็น เส้น Center Line หรือว่า Construction นะครับ Geometry นะครับก็คลิกเลือกเลย นะครับคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับคลิกขวาคลิกขวาก็ได้นะฮะคลิกขวา เสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัว ไอคอนขึ้นมาให้เราเลือกนะครับคลิกเลือก หรือไม่ก็คลิกไปที่เส้นเห็นไหมครับ หน้าต่างฝั่งซ้ายมือของตัวโปรแกรมก็จะมีคำว่า Option ขึ้นมาแล้วก็คลิกติ๊กไปที่ for construction นะครับ เส้นก็จะเปลี่ยนครับ เส้นนี้เหมือนกันนะฮะคลิกอ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเส้น ผ่านศูนย์กลางทั้งหมดเลยนะครับหรือเป็นเส้น center line ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างวงกลมทั้งหมดกันนะครับคลิกไปที่วงกลมนะครับ วงแรกนะครับที่ ตรงกลางนะครับคลิก วางที่ตรงกลางนะครับแล้วคลิก ขยับเมาส์แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เป็นวงกลมนะครับเราสร้างวงกลมทั้งหมดเลยก่อนก็ได้นะครับ เราสร้าง5วงก่อน5รูปก่อนนะครับ5ลูกนะครับเสร็จแล้วเมื่อได้วงกลมครบทั้ง5วงแล้วนะครับเราก็ คลิกไปที่ Smart Dimension กำหนดขนาดของวงกลมแต่ละวงก่อนนะครับ วงใหญ่ตรงกลางนะครับ diameter 76 มิล นะครับวงเล็ก นะครับแต่ละวงวง ละ diameter 26 มิลนะครับ นะครับตรงนี้ด้วยนะครับ 26 นะครับทั้ง4วงเลยนะครับแก้ไขนะครับ นะครับก็จะได้ขนาดนะครับตามใบงานของเรานะครับถามว่าอาจารย์ครับทำไมไม่แก้ครั้งเดียวนะครับ เพื่อให้ได้วงกลมทั้ง4วงมันมีวิธีทำอยู่นะครับแต่เราจะพึ่งนะครับ เราค่อยๆเริ่มเรียนรู้กันไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะใช้สร้างวงกลมครับขึ้นมานะครับทับวงกลมวงเล็กนี้นะครับ โดยมี ระยะนะครับ พิก ขนาดก็คือ R25 นะครับ R25 ก็คือรัศมี 25 นะครับถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 50 นะครับก็สร้างวงกลมขึ้นมานะครับคลิกไปที่วงกลมนะครับ คลิกเลือกกาวงกลมออก นะครับ วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 นะครับเสร็จแล้วก็ให้ขนาดนะครับให้ Smart Dimension นะครับ คลิกเลือกนะครับ วงกลม4วงที่สร้างใหม่นี้ diameter 50 นะครับ อันนี้ก็ 50 วงนี้ก็ 50 นะครับวงนี้ก็ 50นะครับเราก็ได้วงกลมนะครับที่เป็น diameter ด้านนอกของตัว ชิ้นงานของเรานะครับเห็นไหมฮะวงกลมพวกนี้นะครับทีนี้นะฮะ ที่เราต้องสร้างนะครับก็คือ ส่วนโค้งนะครับที่จะเชื่อมระหว่าง ขอบของวงกลมแต่ละวง นะครับของวงกลมแต่ละวง นะครับฉะนั้นเราก็จะมาสร้าง นะครับเส้นส่วนโค้งนะครับที่เชื่อมวงกลมแต่ละวงกัน นะครับเราก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ3 point arc นะครับคลิกไปเลย นะครับพอคลิก3 point arc นะครับมันก็จะมีนะครับอันแรก นะครับ center point arc อันที่2นะครับ tangent arc นะครับอันที่3นะครับ3 point arc นะครับ ตัวแรกนะครับ center point arc ก็ตามรูปเลยเห็นไหมครับมี 1 2 3 คลิกวาง จุดของส่วนโค้ง คลิกจุดที่ 2 คลิกจุดที่ 3 ก็จะได้ส่วนโค้ง นะครับอันที่2เนี่ยนะ tangent นะครับก็คือมี จุดที่ 1 และจุดที่ 2 ก็ได้ส่วนโค้งนะครับ ส่วน ตัวที่3นะครับ3 point arc นะครับ ก็จุด 1 จุด 2 จุด 3นะครับจุด 1 2 3นะครับเราจะใช้3 point arc นะครับคลิก 3 ครั้งเราก็จะได้ส่วนโค้งนะครับ ก็คลิกเลย แตะใส่ตัว วงกลมนะครับเอาวงด้านบนสุดเลยก็ได้นะครับแล้วก็คลิกเลือก นะครับมันก็จะมีเส้นปะที่เป็นส่วนโค้งขึ้นมา แล้วก็มาแตะ นะครับที่วงกลม ด้านล่างอีกวงหนึ่งนะครับแล้วก็คลิก นะครับพอคลิกแล้วนะครับเห็นไหมฮะเราขยับเมาส์ ซ้ายหรือขวา มันก็จะ ทำเส้นส่วนโค้งให้เรานะครับเสร็จปุ๊บเราก็ เอาตามในแบบใบงานนะครับแล้วคลิกวาง นะครับเราก็จะได้เส้น ส่วนโค้งนะครับทำทั้ง4รูปนะครับ ทำทั้งหมด4เส้นนะครับ ก็คลิก นะครับคลิก นะครับวางตรงไหนก็ได้ยกเว้นจุดมุมของส่วนโค้งนะครับจุดตัดของวงกลมนะครับ จะคลิกวางตรงนี้ไม่ได้นะครับเอาตรงไหนก็ได้ของส่วนโค้งของวงกลม นะครับอย่าไปคลิกที่จุดตัดนะครับ ตรงนี้ผมก็คลิก นะครับ คลิก วางนะครับ ผมจะไม่คลิกที่จุดตัดนะครับพอคลิกที่จุดตัดแล้ว เราจะแก้ขนาดของ ตัวส่วนโค้งไม่ได้นะครับ เมื่อเราได้ส่วนโค้งทั้งหมด4เส้นสังเกตนะครับว่า ส่วนโค้งแต่ละส่วนเนี่ย มันไม่ตรงกัน จุดวางไม่ตรงกันจุดตัดก็ไม่ตรงกัน นะครับทีนี้เราก็จะมาทำให้จุดตัด นะครับมัน เท่ากันนะครับ ทุกๆจุดเลยนะครับ ก็ ESC ออกนะครับ เอาตัวคำสั่ง 3 point arc ออกไปนะครับ นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อให้เส้นนะครับ เราไม่ได้เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งอยู่ ทีนี้วิธีที่เราจะคลิกให้เกิดการ สัมผัสกันที่ถูกต้องนะครับ ของส่วนโค้งกับ วงกลมเนี้ยนะครับ เราคลิกเลือกอย่างนี้นะฮะ คลิกไปที่วงกลม หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดที่ตัว คีย์บอร์ดนะครับ กด Shift นะครับ แล้วก็คลิกไปส่วนโค้งอีกหนึ่งครั้ง นะครับ เอาใหม่นะครับ ช้าๆนะฮะ คลิกเลือกที่วงกลมที่ต้องการจะให้ ส่วนโค้งสัมผัสกับเส้นส่วนโค้งนะครับ เสร็จแล้วก็ กดแป้น พิมพ์นะครับ ตำแหน่งแป้นพิมพ์ก็คือชิปค้างไว้ แล้วกด คลิกเลือกเส้นส่วนโค้ง แล้วปล่อย นะครับ แล้วปล่อยชิปออก นะครับ ปล่อยชิปออก เห็นไหมครับ มันก็จะเลือกอยู่ 2 เส้น คือเส้นวงกลมที่เป็นเส้นสีฟ้าที่ผมชี้เมื่อกี้ แล้วก็ส่วนโค้ง นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ตัวหน้าต่างของ ส่วนโค้งและวงกลมเนี่ยก็จะขึ้นมาทางด้านซ้ายมือ นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์มากมายในนี้นะครับ เราต้องคลิกเลือกที่ tangent นะครับ tangent ก็คือการสัมผัส นะครับ คลิกเลือก tangent นะครับ สัญลักษณ์ ตัวสัมผัสก็จะมี 2 ตัว คือสัญลักษณ์ tangent และสัญลักษณ์จุดตัดนะครับ ทีนี้เราก็ทำทุกตัวนะครับ ตรงนี้นะครับต้องเครื่องหมายถูก คลิกเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันมันไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะพัวพันกันไปหมดนะครับ เราก็คลิกไปที่วงกลมนะครับ กดชิปที่คีย์บอร์ด แล้วก็คลิกเลือกที่ส่วนโค้ง ปล่อยมือครับนะครับ แล้วก็คลิกเลือก tangent นะครับ เครื่องหมายถูกนะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ก็จะมีทั้ง tangent และ จุด สัมผัสกัน จุดตัดกันนะครับ เห็นไหมครับ มี ทั้งบนและล่าง ทีนี้เราก็มาไล่ทำทีละตัวกันนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิกวงกลม กดชิป คลิกส่วนโค้งนะครับ tangent เครื่องหมายถูกนะครับ คลิกวงกลม กดชิป ที่คีย์บอร์ด คลิกเลือกส่วนโค้ง เลือก tangent เครื่องหมายถูกนะครับ คลิก เลือกที่วงกลม กด Shift ที่คีย์บอร์ด คลิกเลือกส่วนโค้ง ปล่อยมือจาก ปุ่ม Shift นะครับ แล้วก็ คลิกเลือก Tangent นะครับ ด้านบนนะครับ คลิกเหมือนกันนะครับ ส่วนโค้งวงกลม กด Shift ส่วนโค้ง เลือก Tangent นะครับ เครื่องหมายถูก จะคลิกที่เส้นส่วนโค้ง กด Shift แล้วค่อยคลิกเลือกวงกลม นะครับ แล้วเลือก Tangent ก็มีค่าเหมือนกันนะครับ สามารถ คลิกตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ครบทั้งหมดแล้ว เราก็เหลือขนาดครับ เห็นไหม R65 นะครับ เราก็คลิกเลือกที่ Smart Dimension นะครับ คลิกไปที่ส่วนโค้ง นะครับ แก้เป็น R65 ก็พิมพ์เข้าไปครับ 65 นะครับ ด้านบนด้วยนะครับ เอาทุกเส้นส่วนโค้งนะครับ ให้ได้เท่ากันนะครับ 65 ทั้งหมดนะครับ 65 นะครับ ทีนี้นะครับ เส้นของวงกลมด้านในนี้เห็นไหมครับ พวกนี้นะครับ ในแบบเราไม่มี นะครับ ในแบบเราไม่มีนะครับ เราก็ทำการ trim นะครับ หรือตัดออกนะครับคำสั่ง trim นะครับ คลิกไปที่ trim นะครับ ตัวคำสั่ง trim ที่เป็นไอคอนเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ 2 อันนะครับ มี trim กับ extend นะครับ trim ก็คือตัด extend คือต่อนะครับ ฉะนั้นเราเลือกตัดเราก็ต้องเลือกไปที่ trim นะครับ แล้วก็ขยายเข้ามาหน่อยครับ นะครับ คลิกค้าง ลากผ่านเส้นส่วนโค้งที่ต้องการจะตัด ตัด ตัด ตัดออกให้หมดนะครับ ตัดให้หมดนะครับ คลิกค้างลากผ่านนะครับ คลิกค้างลากผ่าน คลิกค้างลากผ่าน คลิกค้างลากผ่านนะครับ คลิกค้างลากผ่าน คลิกค้างลากผ่านออกไปนะครับ ก็จะตัดเส้น เห็นไหมครับ ชิ้นงานสเก็ตของเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เช็คความละเอียดว่าเราทำครบ ตามใบงานหรือยัง นะครับ เมื่อเราทำครบเสร็จนะครับ เราก็ ลองไปทำให้ชิ้นงานมีความหนาหรือมีผิวขึ้นมานะครับ เราก็ กดเลือกไปที่ Exit Sketch นะครับ พอ exit sketch ขนาดเราก็หายไปก็ปล่อยมันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วเลือกไปที่ Feature นะครับ Feature เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือก Extrude Boss Top Base นะครับ คลิกเลือก นะครับ เราสามารถที่จะใส่ความหนาให้มันนะครับ 10 มิล 20 มิลนะครับ เราก็แก้ ถ้าในแบบเขาต้องการ 10 หรือ 20 ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ Enter นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากนักศึกษานะครับ กดเข้าไปดูนะครับ และทำความเข้าใจนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ